เฮ้ยน้ำหวานน้ำหวานทำอะไรอ่ะ
เขากำลังจะซักผ้าไงนะโม
เฮ้ยมันเราจะต้อง เริ่มจากยังไงก่อนดี
ขั้นตอนแรกนะคะน้องๆเรามาเริ่มกันจากการเอาผ้าลงถัง ผ้าที่ใช้สำหรับถัง20 บาทเนี่ย เราจะใช้ประมาณสำหรับพี่นะคะ ประมาณ 5 วัน ที่เราใส่ 5 วัน รวมกับชุดไปโรงเรียนแล้วก็ชุดนอนเรา มันจะประมาณนี้ค่ะ เราสามารถใช้ถัง 20 บาทได้เลย แต่สมมติถ้าผ้าของน้องเยอะกว่านี้ พี่แนะนำให้ใช้ถัง 30 บาท
เย้
มันจะมีขนาดถังที่ใหญ่กว่าแล้วก็ ดีกว่านะคะ <laughs> นี่เราก็ใส่ผ้าลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนแรก
กล้องไม่ทัน
เอาเหรอ
ปริมาณผ้าเราก็จะเท่านี้นะครับ
นี่นะคะ ประมาณนี้ เย้ แล้วอันดับถัดไปเราจะมาใส่ ต่อไปจะเป็นส่วนของน้ำยาซักผ้านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีน้ำหอมในตัวอยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเพิ่มลงไปนะคะ เราสามารถ ฉีกซองแล้วก็สามารถเทลงไปบนผ้าได้เลย อย่างนี้ พี่จะใช้ประมาณ2ซอง นี่ อีกซองนึง เย้
เย้
อย่าขำสิขำทำไม นี่ นะคะ ลงไป จะได้ประมาณนี้ นะฮะ
พี่น้ำหวานครับถ้าเป็นเราใช้ผงซักฟอกแบบผงแล้วก็มีน้ำยาปรับผ้านุ่มเราจะใส่ตรงไหนดีครับ
สำหรับสมมติถ้าเราใช้ผงซักฟอกนะคะ พี่แนะนำว่ามันจะมีช่องตรงนี้ เราสามารถใส่ผงซักฟอกลงไปในนี้ได้นะคะ และส่วนของน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยสามารถใส่ลงไปในช่องตัวนี้ได้เลยค่ะ เย้อันดับถัดไปเราจะต้องปิดฝาแล้วก็ หยอดเหรียญนะคะ
เหรียญที่เราใช้เป็น
เหรียญที่เราใช้จะเป็นแค่เหรียญ10เท่านั้น น้องๆต้องไปหาแลกกันในหอพักเอาเองนะคะ ไม่มีระบบสแกนจ่ายนะคะ รอก่อนรอพี่พัฒนาก่อน แล้วก็หยอดเหรียญใส่ช่องนี้ได้เลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะรอระบบ
ตอนนี้นะคะ
ซักผ้า
ถ้าเราหยอดเหรียญลงไปแล้วเนี่ย ระบบมันจะขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้ว ก็ปล่อยมันซักไปเลยค่ะ เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมง แล้วก็จะได้ผ้าที่แห้งพร้อมตากได้เลยค่ะ
เย้